วันนี้ฝนตกนะครับเรือขนส่งโดยสารระบบ เอ เอส วันนี้จัดเลยเดี๋ยวจะมีทีมช่างติดตั้งให้นะครับลากเรือมาเลยเราติดตั้งให้พร้อมนะครับนี่คือเรือขนส่งโดยสารที่ต้องการระบบ เอ เอส นะครับก็จะมีเสา เอ เอส นะครับแต่ละลำก็จะมีเสา เอ เอส แล้วก็หัว จี พี เอส นะครับให้มาพร้อมในอุปกรณ์เหล่านี้เราให้มาพร้อมนะอ่าขายึดเสาเราก็แถมไปให้ด้วยนะนี่คือขายึดเสา เอ เอส นะครับอ่าหัวสัญญาณของ จี พี เอส นะครับที่ต่อกับกล่องก็จะมีขาตัวนี้ให้มาด้วยนะครับเดี๋ยวจะการติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับมันคือสิ่งที่ดีต่อเรือของท่านนะครับพอท่านไปขออนุญาตเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางกสทช.ก็จะให้ เอฟ มาทำให้เจ้าของเรือก็สามารถติดตามสถานะเรือของท่านได้ว่าอยู่จุดไหนจอดอยู่หรือวิ่งอยู่กับระบบ เอ เอส นะครับอ่าตอนนี้ก็ติดตั้งวิทยุสื่อสารของกามินนะครับ วี เอช เอฟ หนึ่งหนึ่งห้า นะครับในราคาที่แจ้งไปนะครับเราแถมเสาวิทยุสื่อสารให้พร้อมนะครับวันนี้ช่างติดตั้งไปแล้วเนาะเดี๋ยวมีติดงานเดี๋ยววันนี้จะติดตั้งเรื่องของตัวจอ เอ เอส อีกตัวนะครับเป็นจอ Garmin นะครับอ่าเป็นจอ Garmin ห้าแปดห้า เอ เอส แต่ก่อนจากเรือขนส่งโดยสารนะครับที่เราเคยเจอกันมันเป็นแค่ตัวของเอ่อ จี พี เอส และก็ เอ เอส เท่านั้นแต่ตอนนี้นะครับเราจัดให้มี sounder มาด้วยนะครับพร้อมหัว sounder นะครับอ่าจอตัวนี้เป็นจอขนาดหก หกนิ้วนะครับเดี๋ยวช่างทำการจุด mark mark จุดไว้ให้แล้วนะครับลากถ้าเกิดสะดวกมาลากมาที่เราได้เลยเราจัดการให้พร้อมนะเรามีทีมช่างบริการให้พร้อมนะครับเดี๋ยวจะฝังให้เรียบร้อยนะเราเดินสายมาต่างๆให้พร้อมนะครับส่วนการใช้งานกับกลุ่มเรือขนส่งโดยสารที่รับกับบังนะครับเทคนิคข้อมูลต่างๆบังจัดการให้แนบไปพร้อมนะครับกัปตันของท่านนะครับเด็กเรือของท่านจะรู้จะใช้งานจะเข้าใจระบบ จี พี เอส เอ เอส และก็ Sounder ในชุดนี้จัดให้พร้อมเลยนะครับอ่าเดี๋ยวสองลำเดี๋ยวสองลำนี้เสร็จเดี๋ยวคิวต่อไปก็จะมีการลากเรือมาอีกนะครับในช่วงหน้า low season จัดให้เรียบร้อยพอหน้า high นี้ท่านก็สามารถทำงานออกทำธุรกิจออกทำงานออกหาปัจจัยได้ทันทีนะครับเรื่องเทคโนโลยีตรงนี้สบายใจได้เนาะสองลำนี้แล้วก็เหลือเรื่องของเครื่องยนต์ที่จะมาเกาะจะเป็นเครื่อง Honda สองร้อยสิบ ตัวล่าสุดนะครับสบายใจได้ครับเมื่อมาจัดกับบังนะครับอ่าเดี๋ยวช่างยึดยึดพวกเอ่อเสาเสร็จเดี๋ยวบังจะต่อคลิปนี้ให้เลยนะ เพราะเสายึดไม่ยากเลยครับผมเสาของกามินนะครับหนึ่งหนึ่งห้านะครับ วี เอช เอฟ นะครับ รับ จี พี เอ่อ วี เอช เอฟ วิทยุสื่อสารกับเราเนาะแถมตัวขาตัวเสาให้พร้อมนะครับและอีกเสาหนึ่งก็จะเป็นเสาของ เอ เอส นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือการเกาะเครื่องยนต์และเก็บรายละเอียดเท่านั้นนะครับ โอ้ปีนขึ้นมาฝนตกแต่อากาศร้อนกว่าจะปีนขึ้นมาได้ทำช่างก็ใส่เสาไปแล้วเนาะโอ้โหร้อนฝนตกแต่ร้อนเลยวันนี้นี่นะครับก็คือเสาเอ่อเสาวิทยุเอ่อ วี เอช เอฟ เป็นของการมินหนึ่งหนึ่งห้านะครับ แถมเสาแถมขายึดนะครับ แล้วก็ตัวเสา เอ เอส จัดให้พร้อมนะครับทั้งสองลำแล้วนะครับ อ่าส่วนของลำนี้นะครับก็ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วเนาะครับผมอ่าก็เหลือเรื่องของแฝนเครื่องยนต์เนาะซึ่งการใช้งานเทคนิคข้อมูลต่างๆตรงนี้สบายใจได้เนาะมันก็จะมีข้อมูลแนบเพียงแค่ท่านนะครับบริษัทของท่าน อ่าแจ้งบังมาว่าพนักงานของท่าน กัปตันของท่าน ใช้ช่องทางไหนนะครับบังก็จะมีคลิป แนะนำไปทางช่องทางนั้นให้ตรงนี้สบายใจเนาะขอบคุณมากครับ พี่น้องชาวเรือครับพี่น้องชาวเรือครับแวะดูนี้ก่อนครับผมเป็นสิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อนทั้งเรือทัวร์ เรือประมงท่านเป็นห่วงไหมครับว่าเรือสินค้าจะมาตอนไหนดูอย่างไรเรือทัวร์ขนส่งโดยสารท่านรู้ไหมครับว่าเรือลำดังกล่าวไกลๆนู้นเป็นเรือใครวิ่งความเร็วเท่าไหร่นี่คือการมิน AIS ซึ่งเป็น AIS แบบที่ไม่เคยมีมาก่อนเพราะมันมี sounder อยู่ในเครื่องเดียวกันนะครับอ่าตามมาดูครับเรือลำนี้เรือใครนะครับวิ่งความเร็วเท่าไหร่มุ่งหน้าไปไหน มันจะรู้มันจะเห็นมันจะบอกได้ซูมเข้าไปครับซูมเข้าไป เส้นแบริ่งมุ่งหน้านะครับที่เข็มหนึ่งหกหนึ่งนะครับใช้ความเร็วที่ยี่สิบสองนอตในการเดินทางนะครับ นี่ครับโชว์ความเร็วบอกว่ากำลังวิ่งเข้ามาบริเวณจากแผนที่นี่ครับนี่คือเกาะโหลนตอนนี้กำลังวิ่งเข้าผ่านหัวแหลมพันวาแล้วนะครับในความเร็วที่ยี่สิบสองนอตเป็นเรือใครกันถามว่านะครับสิ่งเหล่านี้ดีอย่างไรมันจะทำให้ เราเห็นรู้เพิ่มความปลอดภัยในการเดินทางรู้สถานะของท่านว่าอยู่จุดไหนเกิดปัญหากสทชหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามารถไปดูแลท่านได้ทันท่วงทีและที่สำคัญเมื่อลงระบบลงขออนุญาตแล้วเจ้าของเรือก็สามารถรู้ดูเห็นกับเรือที่ท่านวิ่งอยู่ได้แล้วกับกามินวันนี้นะครับ นี่นะครับคือเรือลำที่บางอยู่ในน้ำความลึกที่ยี่สิบเมตรกำลังวิ่งอยู่นะครับซ้ำอีกทีด้วยความเร็วเท่าไรนะครับเข้ามาดูเลย ในความเร็วที่ยี่สิบสองนอตยังวิ่งเข็มเดิมนะครับเมื่อวิ่งเข็มทิศทางไหนเราก็จะรู้ว่าเรือนั้นวิ่งมาหาเราไหมวิ่งออกจากเราไปไหมนี่คือข้อดีของเทคโนโลยีทำไมบางใช้คำว่าไม่เคยมีมามาดูกันต่อก็เพราะมันมีตัววัดความลึกทำให้เรือทัวร์ของท่านนะครับวิ่งไปในเขตความลึกไหนปลอดภัยไหมก็จะมีตัววัดความลึกให้ไปด้วยพร้อมหัว sounder ด้วยเดี๋ยวราคาบังแปะไว้ให้เลยนะครับและที่สำคัญประกันสองปีนะครับคุ้มค่ามากนะครับด้วยเทคโนโลยีขนาดนี้บอกเลยว่า AIS แต่ก่อนที่ท่านเคยเจอเคยซื้อเคยใช้กันนั้นเป็นแค่จอ จี พี เอส ธรรมดาธรรมดา แต่ตอนนี้ท่านจ่ายครั้งเดียวรับทั้ง sounder ไปเลยพร้อมนะครับพร้อมเสา AIS พร้อมหัว จี พี เอส จัดไปเลยครับผมสุดเกินสุดยอดเลยพี่น้องหลามไม่เคยมีมาจริงๆอ่าหน้าหน้านี้นะครับมันก็จะบอกว่าวงระยะที่เท่าไหร่นะครับมีเรือยังไงบ้างท่านวิ่งเรือท่านก็เพิ่มความปลอดภัย คล้ายๆกับเรดาร์แต่อันนี้มันใช้ชื่อว่าเรดาร์ เอ เอส จะต่างกับเรดาร์ปกตินะครับนี่คือวงระยะนะครับว่าอยู่ที่ระยะเท่าไหร่นะครับในวงระยะที่เรือเราวิ่งไปนี้มีเรือลำไหนอยู่บ้างเราก็จะรู้นะครับนี่คือข้อดีของระบบ เอ เอส ตัวนี้อ่าในหน้าต่างนี้ในวงระยะท่านเช็คได้เลยเรือลำนี้จอด ก็จะต้องมีอ่าเรือนี้สองน็อตกำลังเคลื่อนที่อยู่อีกลำนึง กำลังเคลื่อนที่ออกนะครับระยะอยู่ที่ สามจุดสอง กิโลเมตรซึ่งหน่วยนี้เราตั้งค่าเป็นไมล์ได้นะครับอ่ากลับมาดูที่หน้าแผนที่สิว่ามันมีจริงไหมยังไงบ้างได้แผนที่เดินเรือแผนที่ตกปลาเข้าไปพร้อมนะครับตรงเป๊ะตรงเป๊ะตามข้อมูลเพราะนี่เข้าหน้าแผนที่เรามาดูลำนี้คือเรือที่กำลังจะออกออกจากคลองมารีนานะครับซึ่งมีกฎกำหนดว่าให้วิ่งความเร็วจำกัดเราก็จะเห็นด้วยว่าลำนี้กำลังออกจากคลองมาสุดไหมถามใจท่านท่านดูมีของพร้อมส่งครับผม